คุณผู้ชมคะวันแห่งความรักปีนี้ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ตรงกับวันพระใหญ่วันมาฆบูชาค่ะ แต่ช่วงนี้ไปไหนมาไหนก็คงจะได้เห็นการทำการตลาดการโฆษณาต่างๆที่เน้นกิจกรรมสำหรับวันแห่งความรักนะคะ ความหมายที่กำลังเกิดขึ้นคืออะไรวันนี้คิดยกกำลังสองกับอาจารย์ชลิดาพรส่งสัมพันธ์ค่ะ อาจารย์คะกลายเป็นว่ากระแสวันแห่งความรักนี่กลบกระแสวันมาฆบูชาไปเลยใช่ไหมคะ
คือในปีนี้ชัดเจนนะคะก็เข้าใจได้นะคะเพราะว่าเทศกาลทั้งหลายเนี่ยเป็นในในสังคมทุนนิยมเนี่ยจะเป็นเทศกาลที่ถูกเอามาใช้เพื่อเร้าให้คนจับจ่ายใช้สอยทำนู่นทำนี้คือคืออยู่เฉยๆไม่ได้ต้องทำอะไรบางอย่างที่ นำไปสู่การท่องเที่ยวการกินอยู่สนุกสนานอะไรแบบนี้นะคะวันมาฆบูชาก็เลยดูแผ่วๆไป
เกี่ยวข้องกับการตลาดใช่ไหมคะ เพราะว่าอย่างกิจกรรมวันแห่งความรักนี่จะเกี่ยวข้องกับการใช้จ่ายเรื่องของการแสดงออกวัยรุ่นคนหนุ่มสาว ซึ่งจะมี กิจกรรมที่นำไปสู่การ แสดงความรัก อะไรได้มากมาย
คือประเด็นว่าด้วยการการบอกรักการแสดงความรักเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่ของคนจำนวนมากในโลกนี้นะคะเพราะโดยเฉพาะพวกที่ยังไม่ค่อยแน่ใจเพราะว่าบอกรักไปแล้วไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงพอมีการละโอกาสที่เปิดให้คนสามารถจะบอกรักกันได้นะคะโดย ไม่ดูน่าเกลียดนักเนี่ยนะคะใครๆก็บอกรักเนี่ยมันก็เลยทำให้คนเนี่ยแห่เฮละโลกันมาใช้การละโอกาสนี้
แล้วสำหรับของไทยนี่นะคะ ทุกๆปีเลยดิฉันสังเกตการพาดหัวข่าวจะต้องวันเสียตัวแห่งชาติสำหรับวัยรุ่นไทยทำไมไปกันได้ขนาดนั้นคะ
คือประเด็นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะน่าเห็นใจทุกฝ่ายเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าเราเนี่ยอยู่กับระบบความเชื่อที่เอาความรักแบบโรแมนติกเนี่ยไปเชื่อมกับเซ็กส์จนกระทั่งเป็นเนื้อเดียวกันกลายเป็นเรื่องเดียวกันเวลาที่เราพูดนะคะอย่างเช่นเวลาที่คนร่วมเพศเนี่ยเราบางครั้งเราใช้คำว่าร่วมรักนะคะคือกลายเป็นว่าเซ็กส์เนี่ยสำหรับคนมากมายกลายเป็นการแสดงออกของความรักนะคะดูเป็นเรื่องเดียวกันนะคะทีนี้ในเมื่อเราเราให้คนต้องแสดงความรักต้องบอกรักเนี่ยนะคะมันก็จะสามารถเดินเลยเส้นไปสู่เซ็กส์เนี่ยได้โดยง่ายนะคะก็เราก็เลยได้เห็นปรากฏการณ์แบบนี้นะคะการกดดันให้ร่วมเพศพิสูจน์รักนะคะของ
ค่ะ
คนจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวโดยเฉพาะวัยรุ่นเนี่ยนะคะออกมาแล้วก็เลยกลายเป็นปรากฏการณ์ที่คนจะรู้สึกตื่นเต้นตกใจเพราะว่าสังคมไทยชอบตกใจกับเซ็กส์นอกสมรสเซ็กส์ก่อนการสมรส
ก็คงจะมีประเด็นที่พอจะเข้าใจได้ว่าทำไมผู้ใหญ่หรือว่าองค์กรที่ทำหน้าที่สื่อสารต่างๆพยายามที่จะเข้าใจหรือว่าแสดงความเป็นห่วงตรงนี้นะคะแต่ว่ารูปแบบของการสื่อสารไม่ว่าจะเป็นของภาครัฐหรือว่าองค์กรที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับวัยรุ่นเนี่ย ถูกที่ถูกทางไหมคะ
คือดิฉันไม่ค่อยแน่ใจว่าภาครัฐนะคะหรือว่าองค์กรภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องจำนวนหนึ่งซึ่ง รู้สึกเป็นห่วงเป็นใยกับคนจำนวนมากโดยเฉพาะวัยรุ่นเนี่ยเข้าใจประเด็นนี้แต่เอาเป็นว่ากังวลนะคะคือไม่อยากให้คนทำไม่อยากให้คนเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องเซ็กส์นอกสมรสก็จะใช้วิธีขู่และห้ามนะคะห้ามโน่นห้ามนี่นะคะห้ามไปทุกอย่าง
ค่ะ
นะคะทีนี้พอห้ามมากๆเนี่ยนะคะมันก็ยิ่งเป็นธรรมดานะคะก็จะมีคนหลายกลุ่มยิ่งยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุอ่ะคือรู้สึกว่าเรื่องที่ถูกห้ามเนี่ยมันหอมหวานนะคะแล้วพอมันมีการละโอกาสอะไรเข้ามาผสมนะคะเพื่อจะให้คนได้มีโอกาสบอกรักได้มีโอกาสใกล้กันได้มีโอกาสใช้เวลาด้วยกันอย่างการออกเดทนะคะก็เลยมันไม่แน่นะคะว่าคนเนี่ยจะตัดสินใจอย่างไรทีนี้สำหรับคนที่ร่วมเพศเนี่ยนะคะไม่ว่าจะโดยการเลือกอย่างเจตนาหรือว่างงๆเนี่ยนะคะก็จะไม่มีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรใดๆเลยนะคะที่จะดูแลตัวเองไม่ให้ตัวเองเดือดร้อนไม่ให้คนที่เกี่ยวข้องเดือดร้อนเพราะถูกห้ามอย่างเดียวนะคะไม่เคยถูกบอกไม่เคยถูก
ค่ะ
ให้คำแนะนำว่าจะต้องทำอย่างไรดิฉันก็เลยไม่ค่อยแน่ใจว่าทั้งภาครัฐและภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องและเป็นกังวลในเรื่องนี้เข้าใจปัญหานี้นะคะ
ค่ะ ฟังเสียงอาจารย์ก็คงจะสะท้อนความเป็นห่วงสำหรับกลุ่มหัวเลี้ยวหัวต่อกลุ่มวัยรุ่นนะคะที่กำลังอยู่ในวัยที่อาจจะกำลังต้องการมีความรักต้องการที่จะแสดงความรักต่อกันและกันแต่ว่าวัยรุ่นบางกลุ่มก็อาจจะบอกว่า เราดูแลตัวเองได้เราดูแลพฤติกรรมตัวเองได้ไม่น่าจะต้องมาห่วงเราขนาดนั้น
คือวัยรุ่นจำนวนมากดิฉันว่าตอนนี้นะคะก็คือคิดว่าตัวเองสามารถจะจัดการตัดสินใจกับชีวิตของตัวเองได้นะคะทีนี้ที่น่าเป็นกังวลก็คือเอ่อที่บอกว่าดูแลตัวเองได้นั้นน่ะนะคะสามารถจะดูแลตัวเองได้ในเรื่องของการป้องกันเรื่องของโรคภัยนะคะเรื่องของการตั้งท้องนะคะไม่พร้อมเนี่ยหรือเปล่าเราเนี่ยไปกำหนดทางเลือกให้คนไม่ได้ว่าเขาควรจะต้องทำยังไงตัดสินใจอย่างไรเราไม่รู้นะคะแต่วิธีที่ดีก็คือควรจะเสริมสร้างพลังอำนาจให้คนเหล่านี้นะคะซึ่งจะตัดสินใจเลือกอย่างไรก็ได้แล้วก็เผชิญสถานการณ์ชีวิตด้วยเหมือนกันเนี่ยถ้าบังเอิญว่าจะต้องถึงจุดที่ในที่สุดจะร่วมเพศเนี่ยนะคะเขาดูแลตัวเขาเองได้นะคะดูแลตัวเขาเองได้จริงๆไม่นำไปสู่ปัญหาให้ตัวเองและให้คนอื่นที่เกี่ยวข้องอย่างนั้นน่าจะเป็นทางที่น่าจะทำมากกว่า
ในวันแห่งความรักเพียงวันเดียวเนี่ยสามารถ ตีความปรากฏการณ์ทางสังคมที่เกิดขึ้นได้จริงๆไม่ใช่เฉพาะปีนี้ใช่ไหมคะที่อาจารย์ศึกษาหรือว่าเข้ามาดู
เท่าที่จำได้เนี่ยตัวเองพูดประเด็นซ้ำๆอย่างนี้นะคะใกล้เคียงกันเนี้ยมา ยี่สิบ ปีแล้วนะคะไม่ได้ค่อยไม่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วเราก็จะเห็นการเร้าแบบเดิมให้คนทำกิจกรรมในลักษณะแบบเดิมในวันวาเลนไทน์นะคะพวกที่กังวลก็กังวลแบบเดิมเข้าไปสอดส่องดูแลกำกับนะคะถึงขนาดเข้าไปไปเคยตรวจโรงแรมม่านรูดก็เคยมาแล้วนะคะบังเอิญว่าในช่วงนี้เนี่ยดูแผ่วๆไปเพราะมีการชุมนุมทางการเมืองนะคะก็เลยไม่ค่อยเห็นการเข้าไปสอดส่องดูแล
ค่ะ
อย่าง มากมายมหาศาลเหมือนกับที่เคยเกิดมาก่อนแต่เราเดินที่เดิมซ้ำเดิมในประเด็นนี้
แสดงว่ากิจกรรมขององค์กรสื่อสารต่างๆเนี่ยที่พยายามคุยกับวัยรุ่นหรือว่าช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาไม่ได้เปลี่ยนแปลงหรือว่าทำอะไรให้ตรงใจกับ คนที่เป็นห่วงเลยใช่ไหมคะ
ก็คือคือก็จะมีต้องยอมรับว่ามีบางองค์กรที่พยายามจะทำนะคะ การสื่อสารกับคนที่เป็นวัยรุ่นให้เขาเห็นว่าในที่สุดแล้วการตัดสินใจจะเป็นของเขาแล้วเขาจะต้องดูแลตัวเองยังไงแต่เสียงพวกนี้เบาอ่ะนะคะเสียงเหล่านี้จะเบาจะดังสู้เสียงภาครัฐหรือภาคเอกชนที่เน้นการห้ามไม่ให้ทำอย่าทำเนี่ยไม่ได้แล้วที่ประหลาดมหัศจรรย์มากก็คือในปีที่ วันวาเลนไทน์กับวันมาฆบูชาไล่ๆกันจริงๆแล้วทุกปีเนี่ยนะคะจะอยู่ในช่วงไล่ๆกันมากในเดือนกุมภาพันธ์บังเอิญปีนี้มาตรงกันเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็เราก็จะได้เห็นการไปดึงเอาศาสนาพุทธเนี่ยมาเป็นลูกมือในการห้ามคนร่วมเพศเสียอีกนะคะโดยที่ก็กลายเป็นว่าวันมาฆบูชากับวันวาเลนไทน์เป็นคู่ขั้วตรงข้ามที่ไม่ไปด้วยกัน
ถ้ามองในภาพรวมความเป็นห่วงที่เกิดขึ้นในวันวาเลนไทน์เนี่ยเกิดขึ้นในประเทศอื่นๆด้วยไหมคะดูว่าดูแล้วจะเป็นกระแสที่สำนักโพลต่างๆสำนักวิจัยต่างๆเนี่ยเป็นห่วงแต่ประเทศไทยประเทศเดียว
คือในประเทศอื่นเนี่ยต้องยอมรับว่าจะมีผู้ใหญ่บางกลุ่มที่ไม่อยากให้วัยรุ่นเนี่ยนะคะมีเซ็กส์นอกสมรสก่อนสมรสนะคะแล้วก็พยายามจะทำกิจกรรมประเภทขู่แบบเดียวกันเนี่ยนะคะแต่บังเอิญเสียงไม่ดังถ้าผู้ใหญ่บางกลุ่มในประเทศไทยเพราะผู้ใหญ่ในประเทศไทยท่านมีรัฐนะคะมีกลไกของรัฐเป็นลูกมือแถมไปดึงเอาศาสนาไปเป็นลูกมือด้วยนะคะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเสียงดังมากแล้วก็ ในสังคมไทยเนี่ยเราได้เห็นการเข้าไปสอดส่องพฤติกรรมทางเพศของวัยรุ่นเนี่ยนะคะ ลงไปในรายละเอียดมากนะคะออกแนวถ้ำมองเด็กอะนะคะว่าเขาทำอะไรบ้างอย่างไรเนี่ยนะคะซึ่งอันนั้นก็แสดงให้เห็นถึงความกังวลและเป็นห่วงแต่เป็นห่วงที่ประหลาดนะคะคือไม่ยอมปล่อยให้เด็กโต
ค่ะ
นะคะ
อีกไม่กี่วันแล้วนะคะก็จะถึงวันแห่งความรักก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองนะคะจากอาจารย์ชลิดาภรณ์ส่งสัมพันธ์ค่ะถึงปรากฏการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ